โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเว็บไซต์เทรดเหมือนเดิมนะครับคนดูซึ่งผมมีอยู่ 35 เหรียญเนาะหรือว่า 35 USDT และวันนี้มันวันที่ 10 ไงนะครับ ผมจะมาถอน เพราะว่าวันที่ 10 20 30 เนี่ยเวลา 8 โมงหาเที่ยงเนี่ยจะโดนหักแค่ 10% นะครับแต่ถ้าถอนวันอื่นเวลาอื่นเนี่ยจะโดนหักอยู่ 30% นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะมาถอนวันที่มันหักน้อยๆนี่แหละครับคนดูมานะครับไม่ต้องพูดลำทำเพลงอะไรกดเข้าไปตรงคำว่าถอน เงินเรามันมีเงินสกุล USDT ใช่ปะกดถอน USDT นี่แหละ เลือกกระเป๋าเงิน เขาบอกกรุณากรอกที่อยู่กระเป๋าเงินจำนวนเงินที่เราต้องการถอนก็คือจะถอนทั้งหมดเลย 35 USDT เราต้องไปกรอกกระเป๋าเงินก่อนใช่ไหมนั่นแหละมากรอกกระเป๋าเงินตรงนี้ที่อยู่กระเป๋าเงินคนดูเพิ่มกระเป๋าเงิน เราเลือกเป็น TRC 20 นะครับเลือกสกุล USDT แล้วก็ที่อยู่ฝากลิงก์ตรงนี้ รหัส QR อ๋อต้องเอารหัส QR อีกด้วยเหรอ ส่วนในส่วนรหัส QR กระเป๋าสตางค์ตรงนี้นะครับคนดูเราก็กดเข้าไปแล้วก็ไปเอารูปภาพ QR ของเรานั่นแหละครับคนดู QR หรือว่ากับกระเป๋าของเรานั่นแหละของผมนะครับเลือกเป็นกระเป๋าอยู่ใน Binance เนาะคนดูเนาะก็ตามนั้นนะครับนี่คือ QR ของผมก็กดเสร็จสิ้นไปปุ๊บมันก็จะเข้ามาตรงนี้แล้วเราก็กดส่งได้เลยปุ๊บเรียบร้อยนะครับมันบอกว่าโอเคแล้วตอนนี้สกุลของเราเรียบร้อยแล้วนะครับพอดูหลังจากที่เราผูกบัญชีกระเป๋าเสร็จแล้วนะครับพอดูเรามาตั้งรหัสผ่านในการถอนด้วยนะครับเพราะว่าเวลาถอนเราต้องใส่รหัสผ่านนะครับก็คือกดเข้าไปฟันเฟืองตรงนี้แล้วก็ตั้งรหัสผ่านในการถอนนะครับนี่คือรหัสผ่านในการถอนแล้วตั้งไปเลยนะครับเราอยากใส่อะไรเราใส่ไปเลยและถัดมาให้ตั้งเหมือนกันกับอันแรกนะครับและถัดมาขอรหัส OTP ให้มันส่งไปทางเบอร์เรานะครับแล้วเราก็กรอก OTP ที่มันส่งมาทางเบอร์เรานั่นแหละครับหลังจากมันส่งรหัส OTP มาแล้วนะครับเราก็กรอก OTP ใส่นะครับแล้วก็กดแน่นอนตั้งค่าสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในเมื่อเราตั้งค่าสำเร็จแล้วนะครับทีนี้เราก็เหลือแค่การถอนนะครับเลือกกระเป๋า USDT เลือกที่อยู่กระเป๋าแล้วก็กระเป๋าที่เราผูกมาเมื่อกี้เห็นปะก็ใส่ไปแล้วก็เลือกจำนวน 35 USDT นะครับแล้วก็ใส่รหัสผ่านในการถอนเห็นไหมคนดูวันนี้นะครับโดนหักแค่ 10% เท่านั้นนะครับเพราะว่าเราถอนวันที่ 10 ไงถอนวันที่ 10 เวลา 8 โมงหาเที่ยงผมถอนเวลา 11 โมงเห็นไหมมันก็จะโดนหัก 10% ถ้าเราถอนวันทั่วไปอ่ะจะโดนหักอยู่ 30% นะครับถอน 100 USDT ก็โดนหักไป 30 USDT นะครับโอ้ยหักโคตรเยอะอ่ะวันทั่วไปแต่วันที่ 10 เราโดนหักแค่ 10% เท่านั้นป่ะนะครับหลังจากนั้นแล้วกดส่งเพื่อทำการถอนไปเลยครับคนดูตอนแรกผมใส่ 35 USDT คนดูมันบอกว่ายอดไม่เพียงพอแต่ผมก็มี 35 USDT ไม่ใช่หรออ่ะเดี๋ยวลองถอน 34 USDT เอายอดไม่เพียงพออะไรเนี่ยลองถอน 30 USDT ดิยอดไม่เพียงพอลองถอน 25 ดิอะไรครับเนี่ยสรุปต้องเก็บไว้ 10 USDT อยู่ในเว็บเหรอเท่ากับผมได้มาแค่ 22.50 USDT โอ้ยตายแล้วก็รอดำเนินการครับคนดู 10 USDT เนี่ยเราก็เอาไว้มาเทรดนะครับเราจะมาเทรดกันนะครับคนดูเทรดทุกๆวันนะครับเวลา 3 โมงแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็3โมงแล้วก็2ทุ่มครึ่งนะครับเทรดเนี่ยงานนี้เหมือนที่ผมรีวิวไปคลิปก่อนหน้านั้นนะครับคนดูสมัครครั้งแรกรับไปเลย10 USDT เวลา 2 วันนะครับเพื่อให้เราทดลองในการเทรดนะครับคนดูการเทรดเนี่ยก็คือจะเทรดตามเจ้านะครับคนดูเจ้าเลือกเหรียญไหนแล้วก็มาเทรดเหรียญนั้นนะครับเทรดตามเจ้ารับรองได้ทุกครั้งได้ทุกครั้งฟังไม่ผิดนะครับคนดูแต่ละวันเนี่ยเจ้าจะมาให้เราทุกวันทุกวันนะครับคนดูจะมาเทรดให้เราดูนะครับเราก็เทรดตามนะครับก็จะมีกลุ่มให้เข้านะครับก็กดเข้าไปตรงหน้าแรกแล้วก็กดเข้าไปบริการออนไลน์แล้วก็ Line Open Chat นะครับเหมือนเมื่อวานนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเมื่อวานนี้เขาเทรด2 ทุ่มครึ่งนะครับเห็นไหมไม่ได้เทรดบ่าย 3นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเรามีกลุ่มเข้ามากลุ่มเราจะรู้เลยนะครับว่าเขาให้เทรดกี่โมงสมมติว่าวันนี้เขาสะดวกบ่าย 3 โมงเขาก็เทรดบ่าย 3 โมงแต่ถ้าเขาสะดวก2 ทุ่มครึ่งนะครับเขาก็จะมาเทรด2 ทุ่มครึ่งนี่เลยนะครับเวลาเทรด2 ทุ่มครึ่งเขาก็จะแจ้งตั้งแต่2 ทุ่ม 20นะครับงดการส่งข้อความอย่างเนี้ยเขาจะไม่ให้ส่งข้อความเลยนะครับวันนี้เขาจะเทรดเหรียญ LRC อย่างเนี้ยนะครับขั้นตอนที่ 1 ก็เข้าไปเหรียญ LRC ขั้นตอนที่ 2 กด sell หรือว่าซื้อนะครับขั้นตอนที่ 3ทำตามเขานะครับทำตามเขานะครับเนี่ยทำตามเขาเลยพอเทรดเสร็จปุ๊บเขาก็จะบอกนั่นแหละครับเขาดูเทรดเสร็จหมดเวลาเทรดอย่างนี้เห็นไหมแล้วก็เขาก็ส่งงานให้ดูเนี่ยพวกเทรดอยู่ในนี้เขาเทรดโคตรเยอะเลยก็คือกำไรนั่นแหละกำไรทุกคนนะครับเทรดตามเจ้าไงนะครับสบายนะครับมีเจ้ามาให้เทรดนะครับแต่ถ้าเราคิดว่าเราเจ๋งเราเก่งนะครับเราก็ไม่ต้องทำตามเจ้าเราก็เทรดเองนะครับแต่ว่ามันมีความเสี่ยงไงนะครับแต่ถ้าเทรดตามเจ้ารับรองได้ทุกครั้งถ้าเทรดไม่ได้ไปขอเงินกับเขาคืนได้เลยนะครับคนดูตามนี้นะครับเป็นเว็บเทรดที่มาแรงแล้วผมก็เล่นอยู่นะครับแล้วผมถอนเงินให้คนดูเนี่ยก็จำนวนเท่าไหร่เมื่อกี้22 USDT ใช่ปะโคตรดีโคตรเวอร์คนดูตึงบอกเลยนะครับตึงๆจริงๆนะครับคนดูใครที่ชอบแนวนี้สไตล์แนวนี้นะครับสไตล์เทรดแบบนี้ก็สามารถสมัครนะครับลิงก์สมัครอยู่ตรงใต้ description นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ